โอ้โฮเหมือนดูละครอะใช่ไหมคะว่าโอ้
อืม
อ๋อ
ต่อไปคู่นี้จะเป็นยังไงจะแบบคบกันได้ยืดไหมภรรยาเขาจะรู้ไหม
ค่ะ
คุณผู้ชมครับทุกปัญหาความรักนะครับสามารถที่จะแก้ไขกันได้นะเพียงติดต่อเข้ามาหาผู้เชี่ยวชาญของเราทางรายการชูรักชูรสเท่านั้นเองครับ
และวิทยากรค่ะที่ให้เกียรติมาเสริมแนวรับนะคะของความรักค่ะ ก็คือจิตแพทย์สาวสวยใจดี แพทย์หญิงอัญชุลีธีระวงศ์ไพศาลนั่นเองค่ะ
ตอนนี้เรามีหนึ่งสายหน้าไมค์แล้วนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
มาลองรับฟังปัญหาของคุณฟ้าก่อนดีกว่าสวัสดีครับคุณฟ้าครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้คบกับหัวหน้างานอยู่อะค่ะ
ค่ะ
คบกันมาโทรคุยกันอย่างเดียวค่ะ ประมาณ3 เดือนกว่าเพิ่งมีอะไรกันลึกซึ้งก็เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เป็นข่าวซุบซิบมาค่ะ ก็เลยอยากถามคุณหมอว่าข่าวซุบซิบนินทาพวกเนี้ยเราจะทำยังไงอะคะ
อืม ค่ะแต่ว่าเรื่องแบบนี้มันก็เป็นเรื่องแบบที่คนแบบชอบเมาท์กันน่ะ
มันห้ามไม่ได้หรอกถูกป่ะคุณหมอ
เออมันห้ามไม่ได้นะคะตรงนี้เนี่ยแบบแล้วมันเรื่องประมาณนี้เนี่ยมันเหมือนสนุกด้วยอะ
ค่ะ
ใช่
คนเมาท์ก็สนุกคนก็กระจุกกระจิกอะไรกันไป
อืม
หัวหน้าคนนี้มีครอบครัวแล้วด้วยไม่ใช่เหรอคะ
ใช่มีแล้วค่ะ แต่คือว่าเดือนหนึ่งเขาจะไปหาครอบครัวเขาที่บ้านเขาเนี่ยประมาณ2 ครั้งแค่นั้นเองค่ะ
แล้วเราไม่อึดอัดเหรอว่าเขามีภรรยามีลูกแล้วอ่ะ
อ๋อ
สงสารครอบครัวเขาเหมือนกันเหมือนกับที่เราบอกว่าถูก
อืม
อืม
ต้องแต่ไม่ถูกใจถูกใจแต่ไม่ถูกต้องประมาณเนี้ยค่ะ
ช่วงนี้มันอาจจะเป็นอารมณ์แบบกำลัง in love อะก็
ครับ
อืม
แบบอุ๊ยรักเนี่ยไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้เนี่ยหมอว่าอยากให้คุณฟ้าลองคิดดูดีๆก่อนนะคะอันนี้มันก็เพิ่งจะเริ่มต้นเนาะยังตัดสินใจยังเปลี่ยนแปลงอะไรได้ทันแล้วก็เท่าที่ฟังเสียงดูก็คิดว่ายังอายุน้อยอยู่นะยังเสียงแบบ
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
ยังสาวๆอยู่อะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ยังมีโอกาสเจอคนยังมีโอกาสเลือกอีกตั้งเยอะส่วนตัวหมอก็ไม่อยากสนับสนุนให้ใครเป็นเบอร์สองหรอกคือแบบคือธรรมชาติของคนเราอะทุกคนเกิดมาอยากเป็นที่หนึ่งอะใช่ไหม
อืม ครับ อืม
ค่ะ
เออบางทีถ้าเป็นที่สองบางทีก็ต้องถามตัวเราเองว่ามันใช่ความสุขที่แท้จริงหรือเปล่านะคะแล้วสิ่งที่เราจะต้องเสียไปเนี่ยมันคุ้มค่า
อืม
กับความสุขที่เราได้รับมานี้หรือเปล่านะคะแต่ว่ายังไงชีวิตคุณฟ้าคุณฟ้าก็ต้องเลือกเองเนาะ
ค่ะ
ใช่
ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งนะถ้าเกิดเราให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์เนี่ยว่าเราก็เป็นคนดีเราก็มีด้านอื่นๆที่ดีเนี่ย
อืม ค่ะ
สุดท้ายเรื่องเมาท์อะไรเดี๋ยวก็ชินกันไปอันนี้มันใหม่ๆอยู่ไงมันเพิ่งไม่กี่เดือนกำลังแบบเมาท์สนุกกำลังแบบโอ้โฮเหมือนดูละครอะใช่ไหมคะว่าโอ้
อืม ครับ อืม
อ๋อ
ต่อไปคู่นี้จะเป็นยังไงจะแบบคบกันได้ยืดไหมภรรยาเขาจะรู้ไหมอะไรมันเหมือนแบบเออมัน
ค่ะ ใช่
กำลังลุ้นกันอยู่
เป็นแบบชีวิตจริงที่เขาลุ้นเขาดูกันอยู่นะคะเพราะฉะนั้นชีวิตเราเราเลือกเองอะแล้วเราก็ต้องรับผิดชอบ
ค่ะ
อืม
กับผลที่มันจะตามมา
ค่ะเราจะย้ายที่ทำงานแล้วค่ะ ตอนนี้ค่ะ
อ๋อค่ะแล้ว
อืม
อืม
ยังจะคบกันต่อไปหรือเปล่าคะ
ก็คงจะโทรคุยกันอย่างเดียวอะค่ะ
อันนี้ก็เป็นจังหวะเป็นโอกาสอันดีนะที่เราจะได้คิดทบทวนดูอีกครั้งหนึ่งว่า
ค่ะ
ครับ
ชีวิตเราเนี่ยเราจะเอายังไงนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้หมอว่าก็หลายๆคนเหมือนกันที่ก็เคยผ่านประสบการณ์คล้ายๆคุณฟ้าอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
บางทีก็แบบไปรักคนมีเจ้าของอย่างงี้ใช่ไหมคะซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นความเจ็บปวดนะ เออสักวันหนึ่งมันก็เจ็บปวดณตอนนี้แค่เริ่มรักมันก็เริ่มเจ็บปวดแล้วใช่ไหมคะไม่งั้นคงไม่โทรมาปรึกษาเราเนาะ
ค่ะ
ครับ
เออยังไงก็เป็นกำลังใจให้ก็ลองคิดทบทวนลองตัดสินใจดีๆเพราะว่าคุณฟ้าก็ยังเด็กนะคะยังมีโอกาสเลือกอยู่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขายบาย ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณฟ้าค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรามีความมั่นใจรักตัวเองนะครับ
ใช่ค่ะอย่า
ดูแลตัวเองดีกว่า
ไปเป็นเลยคือแบบทุกคนน่ะธรรมชาติสร้างมาไม่มีใครอยากเป็นเบอร์สองโดยเฉพาะเรื่องของ
ครับ ครับ
ค่ะ
ความรักถ้าเลือกได้อย่าเป็นดี
อืม
ครับ
กว่านะคะ
เอาใจเขามาใส่ใจเราด้วยนะครับเพราะว่า
อืม
สักวันหนึ่งถ้าเรามีครอบครัวขึ้นมามีลูกนะครับแล้วก็มีผู้หญิงคนอื่นเข้ามายุ่งกับสามีเราเนี่ยเราจะรู้สึกยังไงนะครับก็ลองคิดถึงหัวอกของผู้หญิงอีกคนหนึ่งด้วย
ก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราดีกว่าเราสามารถเลือกได้เลือกที่จะเป็นเลือกที่จะมีความสุขนะคะก็
อืม
ครับ
นำสิ่งดีๆเข้าสู่ตัวเรานะคะ
ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร